Oh shit. Here we go again.
เอ้ยเด็ก
ไป เรียกครั้งแรก 25 เอ๋ยที 4 ทุ่มตรงนะจ๊ะ ตรงเข้า SF ไปแล้วทุกคนสู้
เดี๋ยวกูขับไปไล่เคสอาแซมขับไล่เล่นนะให้มันรู้แบบว่าเรา
ๆของ วา
แต่ไปไล่วาลินเลย
35เขียวนะ35 to 15
อาสามว่าเขียว
อยู่ตรงข้างในโรงงานขยะเลยอะ
35เขียวไอเซียนป่ะเนี่ย
เขาซ่อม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 
ก็
ยิงดิเอาซองยิง
เดียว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 ดิ
ลงไปเอาซองยิงเลย
ตุ้มตามตุ้มตามอ่ะตุ้มตามอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเขาขี่ออกมาแล้ว
จะเข้า SF อะ
เชียร์หอติดนะรีบลง
ไม่เข้าแฮะตรงไปเสากัญชา ของอาแซมรถอะไรอูรุต
ยังไม่เจอ โว้
35เขียวความนิดนึงโคเซน่าจะลงไปเยอะอยู่แถว
ความตรงไหนพี่
อยู่แถวส้มแถวส้ม
อาแซมเคสขึ้นโอ้โห ไปเส้นนู้น
วาเลนเคสขึ้นแล้วนะ อยู่แถวในเมือง SF เลย เอ้ย LS
LS ตรงกี่เดียว เข้าเมืองไปแล้วนะ
รถแม็กเขียวนี่รถใครน่ะ
อยู่ในเมืองเลย
ไปในเมืองแล้วอ่ะเก็บอาสามว่าเขียว ไปสนอเลยอ่ะไปสนอ
หายไปแล้วน่าจะขึ้นไปสี่แยกแล้วแหละ
ส้มยาช่วยอยู่เอาเลยยิงยิงยิงนี่ตำรวจยิงยิงนี่
แล้ว
โอ้ข้างล่างนัวมาก
เออนั่นน่ะนั่นน่ะช่วยยิงล้อมันช่วยยิงล้อมันเออ
Go.
ตาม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 
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
ขึ้นไปเบียร์ซ้ายนะ
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
ไม่น่าพลาด
What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you
กำลังจะได้แล้วอ่ะแต่มึงกลับไปเลยก็ได้นะรูส้มอ่ะเคลียร์เคสไป
อยู่สนามกอล์ฟนะตอนนี้
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, And this is my game to play, to claim a brand
อยู่ตรงไหนโจเซฟ
มันออกมาซ่อมมันออกมาซ่อมมันออกมาซ่อมไอ้เหี้ยบักซ่อมแล้ว
เร็วเร็วเร็วตำรวจเร็วเร็ว
เดี๋ยวเหรอ
ยัดเร็ว
But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this,
เล่นน่าเกลียดจัด
might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams,
ตรงไปทีเหล็ก
we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
คือโมเกน
ลงยาวนะถนนจีเหล็กอะลงยาวเลยนะของอาแซมอะ
อะไรนะโดนอะไรวะเครื่องพาหลบหนี20 นาที35
ไปนี่ยาวเลย
กูกดแท่นโคตรแรง ออดี้จูนกล่อง
โอเค แรงในขับอย่างนี้ก็ไม่เอา
กูไม่ได้ชน
ยังตามอยู่นะยังตามอยู่ รายงานด้วยรายงานด้วย ขับวนเหมือนเดิม เหมือนล้อจะแตกแล้วปะน่ะ
คือใส่แล้วเนี่ย
ใช่ น่า น่าจะเป็นฝั่งนั้นนะยิง
สเตเดียม LV
อยู่ไหน เรียกแล้วเรียกแล้ว
หลังโอ้ยเชี่ย หลังคาแตกแตกล้อนะโอ้โหรถเราไม่ไหวแล้ววะทีเนี้ย น่าจะต้องซ่อมนี้นะ
เฮ้ยทำไมจอดอ่ะทำไมจอดอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ ตำรวจตำรวจ มาแลกมาแลก
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
เออปล่อยปล่อยเต้เต้ออกเต้สไลด์ออก
ตายตาย
ศพอยู่ไหนวะ
ศพชุบไปแล้วศพชุบไปแล้ว
แซมเคลียร์แซมเคลียร์ไอแซมเคลียร์ชุบได้แล้วไอแซมเคลียร์ ไปวาลินต่อไปวาลินต่อไปวาลินต่อ
รอดีเลยพี่มันดีเลยนาน
ตอนนี้อยู่หลังสี่แล้ว
มันบัมตกน้ำ
แม่งมาเรียนตกน้ำ
ไม่ตกไม่ตก
เอ้ยไม่ตกไม่ตกอยู่บนหลังคาโกดัง
โอ้โหตกน้ำไม่แน่วิ่งน้ำ
ฮอมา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 
มาทันปะ
มันจะบักปะน่ะ
โรยโรย
ไหนข้างหน้าสนามบินเหรอหรือว่า
ในโกดังสนามบินอ่ะ
เคลียร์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 
ชุบแล้วเหรอ พอเรามาข้างล่างมารับหน่อยได้ไหม
ชุบ
พอขับลงมาหน่อย อุ้มศพลงมาก็ได้อ่ะใครอยู่ข้างบนอ่ะ
ที่ผมติดอยู่ตรงไอ้เนี่ยน้ำเนี่ย เอาคงเอาคง
โอ้ MDC
เคลียร์เคลียร์
ลงมาหน่อยได้ป่ะลงมารับได้ป่ะ
ชุบยังชุบแล้วใช่ไหม
เอาอุ้มศพลงมาก่อนได้ไหมเนี่ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเขาใช่บัส
มึงยิงดิมันอยู่ในน้ำมึงก็ยิงกันดิ
ศพมันอยู่ข้างบนนี่ยังไม่ตกมาเลย
จับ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 
หมอศพบักหมอ
มันใช่บัสเขาใช่บัส
ศพบักหมอ
บักไงวะ
อุ้มศพมาได้แล้วแล้วเขาไปอยู่ในมือเขา
โอ้ยนี่อะไร
ศพมันลอยกลางอากาศป่ะ
บัมกันนะครับออกจากพื้นที่ war zone ด้วยพื้นที่นี่นะครับเคอร์ฟิวด้วยครับ
อย่าปล่อยให้รอดนะอย่าปล่อยให้รอดนะ
ว่ายน้ำอยู่ว่ายน้ำอยู่
สุดบัสก็
ที่มันมีทางขึ้นป่ะ
ใช้มือก็ไม่ได้
มันลอยเหรอ
ใช่ครับมันลอยพี่ไบร์ทดึงลงมาได้ไหม
ต้องให้เขาทับบักอะ
เขาทับบักเขาพิมพ์ไม่ได้มันหอพิมพ์ไม่ได้
ใช่พี่ไอคนอุ้มมาพี่
คนอุ้มมันบักอยู่กลางอากาศ
คนอุ้มมามันบัก ยิงซองยาวมันยังไม่ขึ้นมาอยู่เลย
นั่นแหละต้องให้คนอุ้ม
หมอช่วยหน่อย
ต้องรอเวลามันจะมี
หมอไว้หน่อยไว้หน่อยหมอไว้หน่อย
ไอ้ศพพิมพ์ทำบักได้ไหม
ไม่ออกจากพื้นที่นะ MDC อ่ะ
ตายละ
หมอสวยหมอชุบเลยหมอชุบเลยหมอชุบเลย ชุบเลย
โอเคศพชุบแล้วศพชุบแล้ว
ตกไปข้างล่าง